ฉันมีความรู้ด้านดีมากมายฉันคือนักเรียนรู้ตลอดเวลาฉันสามารถต่อยอดความสำเร็จได้ยิ่งใหญ่ฉันนำพาโลกใบนี้มั่งคั่งเหลือเฟือฉันนำพาเศรษฐกิจของโลกใบนี้ก้าวหน้าฉันคือผู้สร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมายให้กับโลกใบนี้ฉันคือมินิกอร์ ฉันและความมั่งคั่งเป็นเนื้อเดียวกันฉันสร้างความเจริญรุ่งเรืองมากมายให้กับโลกใบนี้ฉันช่วยคนดีให้มีผลลัพธ์มากมายฉันพบเจอแต่คนดีๆกัละยาณมิตรดีๆฉันพบเจอแต่สิ่งดีงามตลอดเวลาฉันพบเจอแต่ความโชคดีฉันพบเจอแต่สิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันพบเจอทางลัดที่จะไปถึงเป้าหมายเสมอความสุขของฉันเพิ่มพูนตลอดเวลาทางร่างกายและจิตใจ